สวัสดีครับ อยู่กับผมมิยากิคุงนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาแจกสคริปต์ของ Blox Fruits นะครับ ค่าย BONK hub นะครับ บอมฮับ เสียงอาจจะเบานิดนึงแต่ว่า จะพยายามเพิ่มเสียงให้ดังแล้วกันครับ เพราะว่าตอนนี้พี่ไม่สบายแล้วก็ <laughs> เจ็บคอมากเลย ก็อาจจะเสียงเบานิดนึงนะครับ ก็อาจจะไม่ได้พูดมากด้วย แล้วก็ คงไม่เป็นไรหรอกมั้งเนาะ ส่วนที่พี่ไม่ได้ลงคลิปก็อาจจะเป็นเพราะว่า โทรศัพท์สายชาร์จมีปัญหาเดี๋ยว หาซื้อสายชาร์จดีๆก่อน ค่อย ได้ถ่ายคลิปอีกรอบ กับรหัสแจก ตอนนี้รหัสที่แจกก็มีประมาณ 6 อัน 7 อัน ก็น่าจะแจก 5 อันครั้งเดียวเลย เดี๋ยวแล้วก็โยรุก็ใกล้จะได้แจกแล้ว รหัสโยรุก็ น่าจะอีกไม่นานก็เอามาแจกนะครับ ก็ รอนิดนึงนะครับ มาเรามาแจกสคริปต์กันก่อนเถอะ ส่วนสคริปต์ map ต่างๆ พี่ก็จะไป พยายามหามาให้น้องๆแต่ละคน แต่ละอันเนาะ ส่วน วิธีการหาคีย์ก็ พี่เคยสอนไปแล้วรอบนึงนะ เดี๋ยว ขอไปดูคีย์ก่อนว่ามันปรับอะไรใหม่หรือเปล่า ถ้ามันปรับใหม่ก็ จะได้หามา ทำสอนทำคลิปสอน นี่นะครับสคริปต์ของบอมฮับนะครับบอม ใครเรียกอะไรไม่รู้พี่ขอเรียกว่าบอมฮับนะ มันเรียกง่าย เปิดมาก็จะอยู่ในหน้าแรกนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น อะไรต่างๆนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาสุดจะมี Redeem Code นะครับ กดไปก็จะ โค้ดเด้งไหม โอเค แล้วก็ฝั่ง ขวามือก็จะเป็นพวก Fast Attack พวก Safe Spawn Fast Attack มีของคอมของมือถือแล้วก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ เพราะตอนที่ผมมาลอง โทรศัพท์ผมค้างเพราะว่า โทรศัพท์มีปัญหาก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปด้วย เลือกเป็นหมัดไปนะ แล้วก็ auto farm เวลค่อยเอาทีหลัง เรามาแนะนำเมนูก่อน <coughs> ก็จะมีฟาร์มมัดผล ฟาร์มมัดปืน เลื่อนลงมาอีกก็จะมี auto farm บอส เลื่อนลงมาก็ฟาร์มบอสต่างๆ auto ฟาร์มบนก็มี อันที่สองก็น่าจะเป็น auto หาของ auto ตีบิ๊กมัม auto ตี elite boss ขอโทษเสียงรบกวนด้วยนะครับ เลื่อนลงมาไปเรื่อยๆก็จะเจอ auto ฟาร์มทำของต่างๆ auto ทำฮาคิ auto ฟาร์มฮาคิสังเกต auto ทำ saber auto ซื้อดาบ auto อิเล็กโต แล้วก็ auto ฮาคิ auto rainbow ฮาคิ auto ฮาคิ V2 ฮาคิสังเกตนะ เอ็มมะ แล้วก็ auto อีโวเผา เคสมาโทเรมิโอ แล้วก็ auto จุดคบเพลิงอันสุดท้าย ส่วนฝั่งขวามือก็จะเป็น auto ทำหมัด ซันจิ คาราเต้ อิเล็กโต แล้วก็ มังกร V2 ต่อไปก็จะเป็น player นะครับ ก็ อันนี้ก็ให้น้องๆไปศึกษาแล้วก็เปิดเอาเองนะ เพราะว่าผมอยู่ในเซิร์ฟ V มันก็เลยมีคนคนเดียว วันนี้พี่ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะเนื่องจาก เจ็บคอแล้วก็อาการเหมือนจะเป็นไข้ก็เลยได้ อยู่บ้าน1วันพักผ่อน หน้าต่อไปก็จะเป็น auto stat นะครับ ก็นี่มี fake level ด้วยมี fake อะไรต่างๆ มีปลอมแปลง เขาเรียกว่าการปลอม เราก็จะกดอัพหมัดนะครับ ต่อไปก็จะเป็น warp ในโลกต่างๆ warp อะไรไปต่างๆ แล้วก็เปลี่ยนเกาะต่างๆ เกาะต่างๆนะครับ แล้วก็ มี auto ต่างๆด้วยนะ อันนี้จะเป็น auto ลงดันนะครับ อันนี้จะเป็นการลงดัน พี่น่าจะไม่ได้ลงดันให้ดูเนื่องจาก มันเป็นรหัสใหม่ รหัสนี้พี่เอาไปฟาร์ม King Legacy มา ก็เอาไปฟาร์ม King Lay มา ก็เลยไม่ได้เล่น Blox Fruits ก็ รหัสนี้ก็เป็นรหัสที่ใช้คอมโรงเรียนสร้างด้วย ก็ <laughs> ไปแอบเล่นคอมโรงเรียนนั้น ไม่ได้แอบเลย คุณครูเขาให้เล่นก็เลยเล่น <laughs> ก็เลยฟาร์ม King Day ไว้นิดนึง แล้วก็ ทดลองสคริปต์แต่ละอันว่าเล่นในคอมได้ไหม ส่วนสคริปต์นี้ รองรับมือถือและก็คอมนะครับ ดูจาก น่าจะดูจากFast Attack PC แล้วนะ น้องๆน่าจะรู้นะ เปิดมาไม่ต้องเปิด Fast Attack ก็ได้นะครับ มันเร็วอยู่แล้วก็ มาเปิด auto ฟาร์มเวลกันเถอะ แล้วก็ คือ เดี๋ยวจะมีน้องๆมาถามว่า หาคีย์ยังไงนะก็ พี่เคยสอนไปแล้วนะถ้ามันเป็นคนละแบบก็ เข้ามาสอบถามใน Facebook ส่วนตัวหรือว่า Discord ส่วนตัวพี่นะครับพี่ก็ ทิ้งลิงก์ Discord แล้วก็ลิงก์ Facebook พี่แล้วนะ ถ้า Facebook พี่ไม่แจกถ้า Facebook พี่ไม่ตอบหรือไม่รับแอดก็ ไม่ต้องสงสัยนะเพราะว่า พี่ไม่ค่อยเป็นคนเล่น Facebook อยู่แล้วก็มีไว้เฉยๆนั่นแหละ แต่เวลา พี่ติดธุระหรือว่ามีคนมาสอบถามอะไรพี่หรือว่าพี่แจกอะไรพี่ก็จะ ประกาศใน Facebook นะ อะไรที่สำคัญอ่ะ ก็จะไปประกาศใน Facebook ตลอด กับ Discord ส่วน Discord นะ แจกเร็วอยู่แล้วแล้วก็ลองเปิด Fast Attack ดูแต่ จะไม่เปิด Fast Attack PC ให้ดูนะครับ เดี๋ยว รอให้พี่มีคอมก่อนพี่จะสอนโหลด KRNL แล้วก็สอนหาคีย์ บวก สอนรันสคริปต์สอนเอาสคริปต์ แล้วก็สอนอะไรต่างๆในคอม นะ แต่ตอนนี้มีโทรศัพท์ก็ทำโทรศัพท์ไปก่อน ส่วนเรื่องคอมใน เวลาตัวรันมีปัญหาพี่อาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่า พี่อาจจะไปประกาศใน Discord แทนเอา กับ Facebook โอเคแล้วก็ ส่วนแจกสคริปต์ตอนที่ มันอัพ ตัวรันอัปเดตก็ พี่บอยน่าจะแจกอยู่ โอเคนะส่วนสคริปต์ค่ายพี่ก็ UI แบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบนี้เลยแล้วก็ได้อัปเดตแล้วก็แก้บั๊กไปแล้วตอนนี้ก็เล่นน่าจะเล่นได้ปกติแล้วนะ สคริปต์พี่ ใครที่เจอบั๊กในสคริปต์พี่ก็ เข้ามาใน Discord แล้วก็บอกพี่ได้นะครับบอกว่าบั๊กอะไรแล้วก็เดี๋ยว พี่จะให้ น้องอีกคนหนึ่งพี่ไปแก้ให้ ส่วนตอนนี้Arceus X ก็ได้ทำการประกาศมาว่า รอการอัปเดตครั้งใหญ่ของ Arceus X นะครับไม่รู้ว่า จะอัปเดตจะมาเร็วหรือมาช้าแต่ก็รอดูก่อนนะเผื่อมันอัปเดตดีขึ้นเผื่อไว้นะ พี่ไม่ขอพูดว่า ตัวรันมันอาจจะอัปเดตไปทางที่ดีหรือว่าทางที่แย่ลง ก็รอดูเอานะครับ ส่วนใครที่ หาสคริปต์ฟาร์มมาร์ผลก็ อันนี้ก็ฟาร์มมาร์ผลได้นะครับแต่แล้วก็ ของ Ripper Hub ก็ฟาร์มได้ โอเค สคริปต์ Bomb Hub เนี่ยเขาบอกว่า วันนี้เวลา5 โมง เวลาประมาณ5 โมงเขาจะปล่อยสคริปต์ไก่ตัน ออกมานะครับ พี่ก็ไม่รู้ว่า มันจะดีไหมไก่ตันเขาบอกว่าไก่ตันเขาดีมาก กดปุ่มเดียวทำทุกอย่างให้เลย เราก็ มารอดูนะครับ พี่ก็อาจจะ ได้แจกช้ากว่าเพื่อน เพราะว่า สายชาร์จมีปัญหาอีกแล้ว เพราะว่าสายชาร์จอันที่ซื้อมาใหม่ใช้แป๊บเดียว น้องพี่ทำพังเลย ก็น่าจะต้องรอดูก่อน เปิดมาถ้าใครกลัวโทรศัพท์กระตุก ไม่ต้องเปิด Fast Attack นะ แต่ว่าข้อเสียก็คือมันช้า แต่ก็เปิดของโทรศัพท์ได้ มันไม่ค่อยแหลกมาก ถ้าอยากให้มันเร็วมากๆก็เปิดของ PC เอาแต่แหลก <laughs> พี่ได้เอาไปลองแล้วสคริปต์ค่ายนี้ใน PC ก็ ถือว่าดีอยู่นะ ดีมากด้วย ได้ไปลองมาแล้ว เดี๋ยว เวลาเจอบั๊กอะไรก็ แจ้ง ผ่าน Discord เขาเอานะครับ <laughs> เดี๋ยวพี่จะทิ้ง Discord เขาไว้ด้วย พี่จะทิ้ง Discord เขาไว้ด้วย เพราะว่า เผื่อน้องๆไปเจอบั๊กอ่ะ จะได้แจ้งเขาไปเขาจะได้แก้ให้ ก็ โอ้ยก็เดินไม่ได้ อ่ะตีให้ตายตีให้ตาย โอเค ก็สคริปต์ไม่มีบั๊กอะไรนะ แต่ว่า รวมมอนรู้สึกว่าจะบั๊กบางครั้ง แค่บางครั้งนะ ก็ถือว่าโดยรวมก็ถือว่าดีนะครับ ถ้าเสียงพี่เบาพี่ก็ขอโทษด้วย เพราะว่า คอพี่อักเสบ <laughs> ทรมานมากเลยก็ ส่วนรหัสที่จะแจกก็ อาจจะประมาณเสาร์อาทิตย์ ไม่งั้นก็ วันไหนว่างๆก็จะมาทำให้ครับ ทำแจกประมาณ 5 รหัส ตันหมดนะ มีหมัดชุบทุกอันเลย โอเคนะครับ ก็บางรหัสก็ผลในกล่องก็อาจจะมีมังกรกับบิ๊กมัมหรือว่าโมจิติดไปด้วย ก็ ใครที่ได้ก็ขอให้โชคดีนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ ขอ พี่ไม่ไหวแล้วก็ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย สคริปต์อัปเดตตลอดนะ ไม่ต้องไปนี้ ส่วนใครที่เจอบั๊กก็ เข้าไปที่ Discord ของเขาแล้วก็แจ้งเขาเลยนะครับ สคริปต์นี้นะ บอมครับ โอเคนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับ 1,000 sub แจกโยรุนะครับ กับรหัสโยรุ เจอกันครับ